สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันสิบเจ็ด เนาะ ช่องวิถีคนสุรินทร์ก็พาเพื่อนๆมาชมบ้าน ทรงโมเดิร์นเนาะเพื่อน เป็นบ้านทรงโมเดิร์น สองห้องนอนเพื่อน มันเป็นสองห้องนอน แต่ก็จะแยกห้องน้ำออกต่างหากเนาะ ห้องน้ำก็จะอยู่นอกบ้านเพื่อน อันนี้เฉพาะห้องนอนกับชานหน้าบ้านตรงนี้เนาะ เป็นบันไดประมาณ สองขั้นสามขั้นเพื่อน บันไดสามขั้นเนาะ ห้องก็ประมาณสองเมตรกว่านั่นเพื่อน ห้องหนึ่งสองเมตรกว่า นี่สองห้องเพื่อนใช้งบประมาณที่สองแสนเนาะ ค่าช่างอีกห้าหมื่นบาทก็ประมาณสามหมื่นประมาณสามแสนห้าเพื่อน ก็ประมาณสองแสนห้าเนาะ คิดไปก็ประมาณช่องละแสนเนาะใช้งบ เฉพาะค่าอุปกรณ์ก็สองแสนบาทเพื่อน เฉพาะค่าอุปกรณ์ก็ประมาณสองแสนแล้วก็ค่าช่างอีกห้าหมื่นบาท ก็เป็นสองแสนห้าเนาะ พอดีเพื่อนสองห้องพอดี ถ้ามี อีกห้องหนึ่งก็ใช้เก็บของได้เนาะ อีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องนอนเพื่อน มีที่นั่งเล่น ยื่นออกมาข้างหน้านิดหนึ่งเนาะ ที่นั่งเล่นนั่งกินข้าวข้างหน้าเนาะ วิวสวยมากเลยเพื่อนยังไม่จัดเนาะเพื่อนฝนตกเมื่อคืน <laughs> ยังไม่ได้จัดสวนเพราะว่าบ้านยังไม่เสร็จเนาะนี่ ถ้าเสร็จออกมาจะสวยมากเลยเพื่อน ยังไม่ได้ทาสียังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะ ผนัง กำลังทำผนัง ใช้ไม้จริงๆเลยเพื่อนเป็นไม้นะ สมกับเหล็กนิดหนึ่งเป็น ข้างในนะ ส่วนมากก็จะเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะ ใช้ไม้เสาก็เป็นเสาไม้ ข้างล่างก็เป็นเสาปูน ป้องกันปลวกขึ้นเนาะเสาปูนนิดหนึ่งข้างล่าง แค่เฉพาะโคนเสานะเพื่อนข้างล่าง นี่เป็นเสาปูนสั้นๆแค่แค่นี้เนาะ ข้างบนก็จะเป็นไม้หมดเลยเพื่อน ทุกอย่างเป็นไม้เนาะ มีเหล็กผสมมานิดหน่อยๆเป็นโครงนิดหน่อยๆเวลาจะตี ผนังห้องเพื่อน พื้นก็เป็นพื้นไม้เนาะพื้นไม้หมดเลย พื้นไม้ผนังก็ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆว่าเป็นผนังอะไรเนาะ เป็นไม้ด้วยหรือเปล่า ผนังเป็นไม้เพื่อนเป็นผนังไม้ทาสีขาวเนาะ นี่ เป็นไม้แท้ๆเลยเพื่อนเป็นไม้จริงๆเนาะนี่ พื้นก็เป็นพื้นไม้จริงๆพื้นไม้จริงๆเลยเพื่อน เป็นพื้นไม้เนาะ บันไดก็ใช้ไม้เนาะ ไม้หมดเลย ยังไม่เสร็จจริงๆเพื่อน เดี๋ยวก็เสร็จเนาะ เป็นพื้นไม้เนาะ สองห้องเพื่อนสองห้องนอนนี่ ไม่รู้ว่าใช้เป็นห้องนอนทั้งสองห้องหรือว่าเก็บของห้องหนึ่งหรือเปล่า น่าจะเป็นห้องนอนแหละเนาะ ใช้หน้าต่างก็ประมาณหนึ่งบานบานข้างหลังนั่นนี่ ฝั่งนี้หน้าต่างสองบานเนาะ เป็นหน้าต่างสองช่องเพื่อนนี่สองช่องไม่ใช่สองบาน สองช่องหน้าต่างสองช่อง แบบนี้ ฝั่งนี้ก็ เป็นชานยื่นมานิดหนึ่งสำหรับนั่งเล่นเนาะตรงนี้ นั่งทานข้าวนั่งเล่นตรงนี้ข้างหน้า บันไดสามขั้นเนาะ ใช้งบประมาณที่ สองแสนบาทเพื่อนสองแสนก็สองช่องเนาะ เดี๋ยวเราเดินมาดูข้างหลังเพื่อน ยังไม่เสร็จเนาะนี่ ยังไม่เสร็จจริงๆเพื่อน เล็กๆพอดีเนาะเพื่อนไม่เล็กตอนเพื่อนสองห้องพอดีเลย สองห้องพอดี ไม่เล็กเลย ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำเนาะห้องน้ำก็จะอยู่ออกมา ห้องน้ำก็
แยกออกมาจากตัวบ้านเพื่อน อยู่ต่างหากนะ ไม่อยู่ติดกับบ้านเพื่อนอยู่ห่างจากบ้านนิดหน่อย เจ้าของบ้านเขาจะชอบห้องน้ำที่อยู่นอกบ้านเพื่อน เหมือนสมัยก่อนนะ
ฝั่งนี้เป็น โรงจอดรถเพื่อนนี่เป็นโรงจอดรถเนาะเสาไม้เหมือนกันเนาะ ใช้เสาไม้ เป็นเสาไม้เพื่อนหลังคาก็เป็นหลังคาเหล็กเนาะ แต่เสาเป็นไม้เพื่อน ผสมผสานกันไปเนาะ ทำแบบง่ายๆเพื่อน ที่จะกว้างมากเลยเพื่อนนี่ที่ใหญ่มาก ที่จะกว้างใหญ่มากเลย โอ้ ยาวไกลมากเลยรั้ว
รั้วยาวมากเพื่อนรั้วกว้างมากเลย สวนจะกว้างมากเลย ขนาดยังไม่เสร็จนะเพื่อนเดี๋ยวตอนตอนเสร็จเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งตอนเสร็จ
ว่าจะออกมาสวยแค่ไหนเนาะตอนเสร็จแล้ว กว้างมากเลยเพื่อนนี่ที่ใหญ่มาก ที่จะกว้างใหญ่มากเลย โอ้ ยาวไกลมากเลยรั้ว
รั้วยาวมากเพื่อนรั้วกว้างมากเลย สวนจะกว้างมากเลย ขนาดยังไม่เสร็จนะเพื่อนเดี๋ยวตอน